สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในคลิป Preview ชุด S U B ศูนย์ สาม Buddy Chronicle นั่นเองนะครับสำหรับกล่องนี้เนาะจะเป็น booster เสริมในภาคชิน บัดดี้ไฟท์ นั่นเองที่จะเอามาเสริม deck ภาคเก่าๆให้เก่งขึ้นมาแล้วก็สู้ภาคชินได้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ใบแรกครับผม ราชันอสุนิบาตไร้พ่ายผู้พิชิตเบาบัตครับ call cost นำกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามสองใบลง drop ครับแล้วจ่ายหนึ่ง gauge ในระหว่าง turn ของเราครับ ตัวนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้เนาะ แล้วก็การ์ดใบนี้คีบวกหนึ่งตามจำนวน world ที่แตกต่างกันในช่อง drop เรา แล้วก็มี skill คือเมื่อเริ่มต้น Attack Phase เราครับ การ์ดใบนี้ได้รับ Double Attack ถ้าชื่อ world ต่างกันในช่อง drop ของเรามี สาม ใบหรือมากกว่าจะได้ Penetrate แล้วก็ Triple Attack แทนเนาะ ต่อไปครับ ราชันเขาแห่งมิตรภาพเบอร์โนวาครับ call cost ครับ เมื่อเรามีเรามีหนึ่งใบหรือมากกว่าครับ ทิ้งมือทุกใบครับแล้วจ่ายสาม gauge counter ครับ ในระหว่าง turn คู่แข่งโดดลงมาโดยจ่าย call cost ได้นะครับผม การ์ดใบนี้ในสนามไม่สามารถถูก rest จากความสามารถ และก็ความสามารถไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งเนาะ ต่อไปครับ จนจบ turn นี้ที่การ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนะครับ การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลาย และเราก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ มี Omni Lord Penetrate แล้วก็ Triple Attack นั่นเอง ต่อไป จอมมังกรมารผู้กลับชาติ อาร์ ซี ไดฮากาครับ call cost ครับนำการ์ดหนึ่งใบบนสนามเราลงช่อง drop ครับ แล้วจ่ายหนึ่ง gauge เอ่อโดน rest ด้วยความสามารถไม่ได้เนาะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายครับ เปิด top สามครับ เลือกหนึ่งใบขึ้นมือครับ ที่เหลือไว้ใต้กอง แล้วก็มี skill counter ครับ จ่ายหนึ่ง life ครับ ลุก item ทุกใบในสนามเราครับ ติด once per turn เนาะใบนี้มี move แล้วก็ triple attack ต่อไปครับ มังกรมรณะทมิฬแห่งแสงเจิดจ้าครับอบิเกลครับ call cost ครับนำมังกรดำจากช่อง drop เราหนึ่งใบเข้า soul แล้วจ่ายหนึ่ง gauge ครับ มังกรดำที่ถูกเซตบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายและไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนะครับ มี resist ให้การ์ดเซตนั่นเอง เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายครับ โม่คู่แข่งสามใบครับ ถ้ามี monster นั้นจั่วหนึ่งใบครับ มี soul guard ครับใบนี้ ต่อไปครับ มังกรผลึกสีม่วงฟ้าอาโทล่าแทนซาไนครับ ถ้าในเกมนี้เราใช้ overturn ไปแล้ว cost ในการจ่าย cost ในการจ่าย gauge ของการ์ดใบนี้ลดลงสี่ gauge นะครับผม call cost วางทับพิซึมดากอนไซส์สามบนสนามเราหนึ่งใบและจ่ายสี่ gauge ครับ การ์ดใบนี้บนสนามถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดไม่ได้ แล้วก็ life ไม่ถูกยิงด้วยความสามารถการ์ดเนาะ ต่อไปครับ ในระหว่าง turn ของคู่แข่งครับ เมื่อเราไล่เวท ยิง life คู่แข่งหนึ่งหน่วยครับ มี Penetrate Triple Attack Counter Attack แล้วก็ Soul Guard เนาะ ต่อไปครับ มังกรสุริยันผู้ก้าวข้ามบอลโซเลฟิวเจอร์ครับ call cost นำ monster บนสนามของเราหนึ่งใบหรือมากกว่าเข้า soul และจ่ายสาม gauge ถ้าการ์ดใบนี้มี soul ครับ ความเสียหายที่เราได้รับลดลง สอง หน่วย และการ์ดใบนี้ power บวก สี่พัน defense บวก สี่พัน เมื่อเริ่ม attack phase ของแต่ละฝ่ายครับ ยกเลิกความสามารถของ monster ในช่องกลางคู่แข่งทั้งหมดและยิงทิ้งนั่นเอง แล้วก็มี triple attack แล้วก็ soul guard ครับ ต่อไปครับ ศาสตราเทพยักษา Armor Knight เซอร์เบรัสครับ ใบนี้ของสาย Armor Knight สายเก่าเนาะ call cost ครับนำ monster บนสนามของเราหนึ่งใบหรือมากกว่าเข้า soul และจ่ายสอง gauge ครับ เราสามารถนำ monster ใบอื่นบนสนามเราหนึ่งใบเข้า soul ถ้าหากทำครับจั่วหนึ่งใบ แล้วก็มี skill counter ครับ เลือก monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับ ถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดใบนี้ถ้าทำครับ ยิงยิงการ์ดที่เลือกทิ้งครับ แล้วก็การ์ดใบนี้ได้รับ Triple Attack มี move แล้วก็ soulguard ต่อไปครับ มหามนตราขี้เถ้าวินาศเอลชิเนอัสครับผม วันนี้มี skill นะครับ จ่ายสอง gauge ใบบนสุดเข้า soul ครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามครับ search item โรคร้ายจากกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือเนาะ และสับกอง เมื่อเราร่ายเวทโรคร้ายครับ life เพิ่มสองครับ แล้วก็นำเวทมนต์โรคร้ายจากช่อง drop หนึ่งใบ ไม่เกินหนึ่งใบนะครับ เข้า soul โรคร้ายบนสนามของเราหนึ่งใบ ติด once per turn เนาะใบความสามารถนี้นะ เออ มี double attack แล้วก็ soulguard ครับ ต่อไปครับ จอมมารกลับมาแล้วแอสโมไดครับผม จ่ายสอง gauge ครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามจั่วหนึ่งใบครับ ถ้ามีสองเสาหลักใบอื่นบนสนามสองใบหรือมากกว่าครับ ทิ้งมือหนึ่งยกการ์ดทุกใบในสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือเนาะ เมื่อการ์ดบนสนามคู่แข่งถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดเราครับ คู่แข่งเลือกทิ้งมือหนึ่งนั่นเอง มี double attack เนาะใบนี้ ต่อไปครับ เพลิงแห่งมากาสึยามิกิสึเนะครับ call cost นำนักรบกะโหลกจากช่อง drop หนึ่งใบเข้า soul และจ่ายหนึ่ง gauge ครับ เมื่อ monster นักรบกะโหลกบนสนามของเราโจมตีและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งครับ เราสามารถทำลายการ์ดใบนั้นได้ถ้าหากทำครับ ทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบยิง life คู่แข่งหนึ่งหน่วย แล้วก็คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบนะ ก็คือปล่อยฮิตทีเดียวก็คือเสียทรัพยากรเยอะมากนะครับ มี double attack แล้วก็ soulguard นั่นเอง ต่อไปอัศวินผู้ชำนาญเอลกิโฮเต้ครับ call cost นำอัศวินจากช่อง drop สองใบเข้า soul และจ่ายสอง gauge ครับ ความเสียหายที่เราได้รับลดลงหนึ่งหน่วย ความสามารถของการ์ดทุกใบในสนามของเราไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งครับ เคาน์เตอร์เราสามารถทิ้งมือหนึ่งครับ ถ้าหากทำครับ ลุก item ทุกใบในสนามของเรา ติด once per turn เนาะ มี soulguard แล้วก็ penetrate ครับ ต่อไป ดาบราชันมารแห่งชะตากรรมเลวันทินอบิดครับผม skill ครับ การ์ดใบนี้สามารถใช้เป็น buddy ได้นะครับผม แล้วก็มี skill Equip Cost เมื่อไม่มี monster ในสนามของเราครับจ่ายหนึ่ง gauge หนึ่ง life ครับ เพื่อสวมใส่นั่นเอง การ์ดใบนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดของคู่แข่งครับ เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราสวมใส่วีรบุรุษจากช่องจากกองการ์ดเนาะไม่เกินหนึ่งใบ โดยไม่จ่าย call cost และสับกองครับ ต่อไป ราชันเงาผู้ไม่หันหลังกลับโมคุโรบีดครับผม มี skill โอมนิลอดเนาะเมื่อการ์ดใบนี้ เอ้ย การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายและไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งได้นะครับ เคาน์เตอร์ครับ เลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่งหนึ่งใบครับ ทิ้งโอมนิลอดหรือดาร์คฮีโร่หนึ่งใบจากบนมือครับ ถ้าหากทำครับทำลายการ์ดที่เลือกติด once per turn เนาะใบนี้ มี penetrate แล้วก็ transform ครับ cost transform คือจ่ายหนึ่ง gauge เนาะ ต่อไปครับ Nova Guardian Jackknife ครับผม call cost วางทับ monster บนสนามของเราหนึ่งใบและจ่ายสอง gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของการ์ดครับ โม่กองตัวเองสี่ใบครับผม แล้วก็ไม่เกินหนึ่งใบจากที่โม่ครับขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือเข้า soul counter ครับถอด soul จากการ์ดใบนี้หนึ่งใบครับ ถ้าหากทำครับ ใน turn นี้การ์ดนี้ได้รับ triple attack แล้วก็ counter attack นั่นเอง มี move แล้วก็ soulguard ต่อไปครับ ประตูแห่งการหลุดพ้น Sanctuary ครับผม เป็นของสายผู้พิทักษ์เนาะ ไซส์ของ monster ผู้พิทักษ์ทุกใบในสนามของเราลดลงหนึ่งหน่วยครับ แล้วก็มี skill act เอ่อนำผู้พิทักษ์จากช่อง drop เราไม่เกินสามใบนะครับ ไปเรียงไว้ใต้กอง ถ้าหากนำเข้ากองหนึ่งใบหรือมากกว่า และเรามีการ์ดในช่อง drop ไม่เกินสามใบครับ จั่วการ์ดสองใบนั่นเอง ติด once per turn เนาะ เซตได้หนึ่งใบในสนาม ต่อไปครับ หัวหน้ากองอัศวินแดนชำระผู้ชำระบาปครับอคซอสดากอน call cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge และนำใบบนสุดจากกองการ์ดเข้า soul ครับ ถ้ามีมังกรเกราะเหล็กในสนามของเราที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้จะถูกทำลายเนาะ และกำลังจะลงช่อง drop สามารถนำการ์ดนั้นเข้า soul การ์ดใบนี้ได้นะครับ แล้วก็มี skill counter ครับทำลายมังกรเกราะเหล็กใบอื่นบนสนามของเราหนึ่งใบครับ ถ้าทำลุกการ์ดใบนี้ครับ ถ้าอยู่ในระหว่าง attack phase ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ มี move double attack แล้วก็ soulguard นั่นเอง ต่อไปครับ มังกรน้ำแข็งแห่งกระแสเย็นเยือกครับ โลวามิเซเลียครับผม call cost ครับนำการ์ดจากช่อง drop เราสามใบเข้า soul ครับ แล้วจ่ายสอง gauge counter ครับ call monster ที่มี Omni Lord ที่ไม่ใช่ตัวเองนะครับ จากจากช่อง drop เราหนึ่งใบครับ โดยจ่าย call cost จนกว่าการ์ดนั้นจะออกจากสนามครับไซส์จะกลายเป็นศูนย์ติด once per turn เนาะมี double attack soulguard แล้วก็ lifelink สองต่อไปครับยามิเกโด เอส ดี เคาน์เตอร์ในระหว่าง turn ของเราครับ เลือก monster ร้อยอสูรไซส์สามในช่องในสนามของเรานะครับ พูดผิด เราสามารถนำการ์ดนี้เข้า soul ของการ์ดที่เลือกครับ ถ้าทำครับลุกการ์ดที่เลือก แล้วก็มี Thunder Mine นะครับ เมื่อคู่แข่งจั่วการ์ดด้วยความสามารถครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของ monster ยิง life คู่แข่งหนึ่งหน่วยนั่นเอง ใบต่อไปแจ็คไนท์โกลิโกควีเกอร์นะครับ โอ้ เกือบหลงไปโกลิเตอร์แล้วโกควีเกอร์นะครับผมร่างนี้ call cost ครับ วางทับ monster บนสนามของเราไม่เกินหนึ่งใบครับ แล้วจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าเรามี item ที่มี power หกพัน หรือมากกว่าครับ ไซส์ของการ์ดใบนี้ลดลง สอง หน่วย เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามครับ ทิ้งมือหนึ่งครับ พลังชีวิตจะกลายเป็น ห้า แล้วก็ search โกลิเตอร์หนึ่งใบจากกองไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือเนาะเออ มี double attack แล้วก็ soulguard นั่นเอง ต่อไปครับ แม่ทัพจักรกลศิลามารดาโกเลมคอมมานโดคาเล่นะครับ call cost ครับ วางทับ monster Duel Golem บนสนามหนึ่งใบครับ และจ่ายสอง gauge ถ้าสวมใส่ Duel Golem อยู่นะครับ การ์ดใบนี้คีบวกหนึ่งแล้วก็มี counter call การ์ดใบนี้จากบนมือโดยจ่าย call cost นะครับ ก็คือโดดเคาน์เตอร์โดดได้นั่นเอง มี move penetrate triple attack แล้วก็ soulguard ครับ ต่อไปครับ Let's have fun ครับ มาสนุกกันเถอะ call cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับ search หาแอสโมไดในชื่อการ์ด และก็ item เจ็ดสองสลัก จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็สับกองติด once per turn เนาะใบนี้ ต่อไปครับ Illusion the Shade ครับผม เป็นการ์ดเซตเนาะ Shadow Shade ทุกใบในสนามของเรา soul จะไม่ถูกถอดด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนะครับ เมื่อเริ่ม Attack Phase ของเราเลือก Monster Shadow Shade บนสนามของเราหนึ่งใบครับ แล้วก็เอา top กองเข้า soul ของการ์ดที่เลือกนะครับ จากนั้นนำ soul ของการ์ดที่เลือกไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือครับผม ต่อไปครับ การบรรยายของเซฟิลอตครับผม ไล่การ์ดใบนี้ได้เมื่อเราทำการร่ายเวทมนต์แล้วใน turn นี้นะครับผม เคาน์เตอร์เปิด top กองสองใบครับหนึ่งใบลง gauge หนึ่งใบขึ้นมือครับ ไล่ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn ครับผม once per turn เนาะ ต่อไปครับ ดาบอสูรเทพภูเขาเจ้าหนูอิบุกิครับ call cost ครับ จ่ายสอง gauge หนึ่ง life ครับผม เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม เลือกยักษ์ลอบสังหารบนสนามของเราหนึ่งใบครับ เปิด top กองห้าใบครับผมนำไม่เกินสองใบจากที่เปิดเข้า soul ครับนำนำเข้า soul ในสภาพคว่ำหน้าเนาะเออ การ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้กอง จากนั้นถ้าเข้าสู่สนามด้วยความสามารถ ambush ครับ คู่แข่งเลือกการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบแล้วทิ้งครับผม มี ambush แล้วก็ triple attack เนาะ ต่อไปครับทยานจันทราสกิคังเงะครับผม call cost จ่ายหนึ่ง life ครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามครับ ทิ้งมือหนึ่ง ถ้าหากทำครับนำ monster ที่มีโกจินมารุอยู่ในชื่อการ์ดจากช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วสับกองครับ จากกองการ์ดเนาะพูดผิดจากกองการ์ด ถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนสนามของเราหรืออยู่ใน soul ของ monster นินจา นินจาใบอื่นบนสนามทุกใบของเราได้รับ power บวก สามพัน defense บวก สามพัน แล้วก็คีบวกหนึ่งนั่นเอง ต่อไปครับ การ์ดของ Dungeon World เนาะ Switch call cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างด้านล่างครับ ติด once per turn เนาะ อันแรกครับนำ monster อัศวินที่มีชื่อต่างกันในช่อง drop ของเราสองใบขึ้นมือนะครับ skill ที่สองครับ จั่วหนึ่งใบจากนั้นเลือกอัศวินบนสนามหนึ่งใบครับจนจบ turn นี้การ์ดใบนั้นได้รับ double attack นั่นเอง ต่อไปครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์จำลองครับกากาโนเรพิกล่านั่นเอง เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากบนมือของเราครับ ถ้าสวมใส่ item วีรบุรุษอยู่ ชาร์จหนึ่ง gauge หนึ่ง life หนึ่งจั่วนั่นเอง เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีครับ เลือกวีรบุรุษบนสนามของเราหนึ่งใบจนจบ turn นี้การ์ดใบนั้นได้รับ critical เพิ่มหนึ่งนั่นเอง ต่อไปครับ ราชันอัศวินแห่งวันสิ้นโลกกราโทสครับผม call cost นำอัศวินดำหรือร้อยอสูรจากช่อง drop ไม่เกินหกใบเข้า soul และจ่ายสาม gauge ครับ มี skill counter เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบครับ ถอด soul จากการ์ดใบนี้หนึ่งใบได้ถ้าหากทำครับ ทำลายการ์ดที่เลือกถ้าทำลายได้ครับ ยิง life คู่แข่งสามหน่วย ติด once per turn เนาะใบนี้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายครับ เราได้ life หนึ่งหน่วยนั่นเอง มี double attack แล้วก็ soulguard ครับ ต่อไป Sinister Symphony ครับผม ร่ายได้เมื่อ flag ของเราเป็น Dragon Eye นะครับ เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างด้านล่างครับ ติด once per turn เนาะ skill แรกครับนำการ์ดที่มี อาร์ ซี ดาฮากาอยู่ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ และ Dragon Throne บัลลังก์มังกรไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือและสับกองเนาะจนจบ turn นี้ item ทุกใบในสนามของเราได้รับ Penetrate แล้วก็ Double Attack นะครับ ต่อไปเครื่องแบบเบารุ่นนักรบยาเยื่อครับผมเบลเซอร์ฟิล Call cost นำฮีโร่หญิงจากช่อง drop เราหนึ่งใบเข้า soul และจ่ายสองและจ่ายหนึ่ง gauge ครับฮีโร่หญิงและไอเทมทุกใบในสนามของเราได้รับ power บวก สามพัน เคาน์เตอร์เมื่อเริ่มต้น attack phase เราครับนำ monster ฮีโร่หญิงใบอื่นบนสนามของเราไม่เกินสองใบขึ้นมือครับ ถ้าหากทำครับ call ฮีโร่หญิงจากบนมือมากสุดหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ครับ ปิด once per turn เนาะมี move double attack แล้วก็ soulguard นั่นเอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ Preview ชุด S U B03 เนาะเอ่ออันนี้ก็จะเป็น สามสิบ ใบแรกของชุดนี้นะครับ สามสิบ ใบครึ่งหลังเดี๋ยวจะมาต่อใน อี พี สองนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ